สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับโอ้สุดสวยนะครับนี่ โอ้พี่น้องพวกน่ะเอ้ย ดากเป็นดากพี่น้องเอ้ย มีแต่ดากครับ มี
เอ้าไม่ได้นั่นมา
นี่ผัดกะเพรา
โอ้ โอ้ห่างกันมากมาโทรหากันเดี๋ยว
ได้
เอ๊ะพี่น้อง เอา ทีมงานก็เอาขนมาตากครับ เรียบร้อยแล้วครับทีมงาน แอล อี ดี นะครับพี่น้องมื้อนี้ เวทีของเรา หมดสั่นล่อครับพี่น้องนี่ครับ ก็ สีลำบากแน่หน่อยครับเพราะว่าแรงแข็งแรงครับต้องได้ก้มครับ ลองนั่งใส่หัวนี่ต่ำแน่นอนครับ ตอนนี้ บ่ายสามโมงแล้วนะครับรอนะครับ รอทีมงานไรติ้งนะครับ รอทีมงานไรติ้งมา รอทีมงานจะลงตอนไหนครับเนี่ยจะลงตอนไหน อ๋อขึ้นไป ขึ้นไปท้ายคลิปอ่ะ โอ้
บังสิบล้านมันยังไม่จุด
เออผมก็จะขึ้นไปเพื่อนกันเดี๋ยวรอถ่ายเนี่ย
แต่มันหักมัน ขึ้นไปมันบ่มุมต้นไม้อยู่ปลายยอดพอดีแต่ก็ที่เป็นอีกมุมนึง
อ๋อพี่น้อง โอ้เต็มแล้วครับพี่น้องเต็มพื้นที่แล้วครับศาสตร์ครับ
เตียงไงเนี่ย
เออ
กว้างสิบให้
แม่มศาสตร์เต็มพื้นที่แล้วครับ
เวทีสิบให้ครับโอ้หนาวกว้างกว้างกว้างไหน
เออ
พื้นที่สิบให้ครับ
ร้านค้าเนี่ยม่อหนาเนาะ ตรงนี้น่าจะปล่อยโล่งไปเลยเนี่ย ไม่ได้ขายหรอก พอมันคนมันแหย่ครับพี่น้องว่าได้นั่นนี่ไม่ดีไม่ได้เพราะมันแหย่มันบ่ไปบ่ติงบ่ไปว่าไปบ่ได้ขายดินั่นนี่ อีเละ ถ้าแม่นผมเป็นของราคาเนี่ยผมจะไปพูดแล้วอยู่รอๆหนาวของน้ำพุ่น จะไหนก็ไปของน้ำไปแพ้คนน่ะ เห็นบ่ครับ
หน้าผมเที่ยวหน้าผม
อืม
ลำดับที่จะจุดต่อไปนี้ มีชื่อว่า เทพพิรุณเฉียดฟ้า
อืม เทพยังเกาะ
โอ้ยไปสิไปสู้สู่อันนั้นได้สองพันเท่าใดก็นาวินาทีเนาะ
ว่า
บ่ลงร้อย
ของไฟแสนน่ะ
ลงร้อยเอ็ดผมบ่ไฟเสีย
ลงร้อยเอ็ด
สองพันเท่าใดก่อนนาที
แหมไปอุ่มล้มอุ่มมาเลยดิ <laughs> โอ้
ยุดขึ้นสามสี่บังเนาะบ่ลงอยู่อะ
ฮะ อ่ะ เขาลงหมดแล้วนะส้มขึ้นรุ่นสามบางลงหมดแล้วจะออกกันลงเหรอ
เจ้าของบ้านเลยลง
โอ้ไปถึงจังหวะล้มมันบ่
พูดร้อยไปพุ่นเลยบ่แม่นร้อยเอ็ดพุ่นละคือ
เจโร่ แมวเล็บโอเล่ สถิติปีที่แล้ว ความยู่ล้อ สามร้อยวินาที
โอ้เรารับจากผู้สาได้เนี่ยเขามาได้เนี่ย อย่าพื้นให้ห้องเจ้าหันใส่เนี่ย โอ้ บ่ แต่จับพื้นของเจ้าแล้วจะจับพื้นเนี่ย โอ้ เอาแสงทีมงานไรติ้งเอาขยับนะครับขยับนะครับรถถอยนะครับรถถอย ถอยเลยถอยเลย
ค่ายบั้งไฟนี้ด้วยนะครับในการเตรียมการจุดบั้งไฟตะไลสิบล้านนะครับซึ่งเราหวังว่านะครับจะเป็นลำดับต่อไปนั่นเองนะครับแต่เราก็จะดูกันว่านะครับจะ
นะครับพี่น้องต่อไปเขาจะพาไปเบิ่งบั้งไฟสิบล้านครับ
จองไม่ได้บ่ครับนี่นะ
ฮะ
จองไม่ได้บ่ครับผมนี่
เอาเลยครับมักหวังได้ครับขันไม่อันไงเขาดังครับ
โอ้ยจองไว้ที่แม่นคักเลยเนาะโอ้ย
พื้นที่มันคับแคบครับ เอที่กับบ่ได้สุดครับพี่น้อง
ตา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 
ถอยแล้วครับถอยเลยถอยเลย บาทหนึ่งพัน เลยเลยเลยเข้ามาเข้ามา ตรงไปตรงไปตรงตรง อ่า อ่ะพี่น้อง ไลติ้งของเรา นะครับเก็บขั้นตอนแล้วครับเป็นเป็น บีบแต่นะครับ อ่าให้สัญญาณนะครับ อ่าเรียบร้อยมา ทำงานทำงาน
ไปเฝ้ารถวัด
ปวดขี่วัดเนี่ย
อ่า
ไปเฝ้ารถ
นั่งอยู่นี่ชั่วโมงนึงมาปวดเตี่ยฮะ นี่เสียงแต่ปวด
ปวดขี่แล้วได้ยินเสียงแต่แล้วปวด
ฉี่ปวด <laughs> โอ้ ไอ้กี่บ่ปวดเล่นมามามีกระตุ้นเลย โอ้
ปวดเหี่ยวปวดขี่มันทีเลย
<laughs> ได้ยินเสียงแต่ปวดฉี่ปวดเยี่ยวเลยเตี่ย วันนี้เขาก็เลยได้คลิปที่สองเลย ฮะ
ผมบ่ได้ไปไทยนี่เลย
ฮะ
ผมย่างลงไป
นอนอยู่กับสะดุ้งได้แล้วเนี่ย
สัญญาณก็บ่มี
ฮะ
พูดนี่ป่ะ
ฮะ
พูดต้องย่างก็ไปถุง
ฮะ
ว่
นอนอยู่กับสะดุ้งได้แล้วเนี่ย
ว่า
อ๋อ
นั่นอยู่นี่เสียงแต่กับปวดลงไม่ขี่เห็นไหม
สะดุ้งเลย
โอ้ มันเป็นนิสัยหรือมันเป็น
ฮะ
มันเป็นนิสัยมันเป็นหยัง
เป็นนั่น
แสง
อ้าวครับพี่น้องพระเพิ่มไฟแสนครับ ราคาคุยอยู่ที่ อ่าพี่น้อง ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้พี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้จำขี่ฝาเลยครับคุณครับ เห็นไหมพี่น้อง ลมว่ากลางครับขึ้นสูงอยู่ครับ ลมไม่กลางนะครับ โอ้ยพี่น้องเสียดายครับบางนี่ครับขึ้นบักสูงครับลมว่ากลางครับนะครับเห็นไหมครับ ครับลงมาแล้วนะครับตรงฝาขาวเลยครับพี่น้อง โอ้กลางแล้วครับกลางอยู่ต่ำๆครับพี่น้องเห็นไหมครับ เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า